ถึงไหนแล้วโอเค สิงมันแล้วก็ปล่อยเลย โอ้ หนูมาแดกแล้ว เอาไงเอ้ยลืม หมดคิดอะไรมันเพลินๆฟิว บินไป <laughs> ใจเย็นพี่ นิสัยถ้าเกิด เห่าอย่างนั้นเดี๋ยวคนผู้หญิงข้างบ้านก็ว่ากันเราเอาหรอก เดี๋ยวก็โดนทุบกำแพงพังหรอกฉันจะปกป้องนายเอง ถ้าเกิดเกิดอะไรไม่ดีขึ้นนะเข้าใจไหมมิสไซ แน่นอนอยู่แล้ว เป็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่นะสำหรับ เจ้าตัวน้อยๆเนี่ย อะไรวะ น่าสงสารที่ศัตรูของ พวกเนี้ยมันน่ากลัวมาก ก็คือผู้ชายชุดดำและผู้หญิงชุดม่วง <laughs> ห้องข้าง โอเคเฮ้ย let's go guys ไปต่อกันเลย What this เวลากำลังผ่านไป ทำไมเจ้าถึงชอบสร้างปัญหาจังเลยนะ ใช่ ฉันก็รู้สึกอายที่สัญชาตญาณของฉันเป็นเงี้ย แต่ว่า ทุกครั้งที่ <laughs> แล้วครั้งก็เห่า มิสคามาร่าก็จะ มาหาฉันแล้วก็กอดฉันแน่นๆทีนึง ฮะยังไงล่ะ ที่ยังไงคือแปลไม่ออกครับ ที่ไหนที่โดนัทตกลงไปหนูก็จะเข้ามากิน ใช่ไหมล่ะ แล้วเจ้าก็จะไปเห่าหนู และดังนั้น เด็กเขาเรียก เด็กสาวน้อย <laughs> ก็จะเข้าไปหาเจ้า ใช่ นั่นถ้าอย่างนั้นคุณทำได้ใช่ไหมล่ะ มัน work ใช่ไหม ในทางกลับกันนะก็ ถ้าโดนัทสามารถไปอยู่ใต้ ready to wear ถ้าเกิดโดนัทสามารถไปอยู่ใต้สิ่งที่เราต้องการได้ ก็สามารถลากเธอลงไปได้ใช่ไหมอ่าฮะ โอ้เข้าใจแล้ว เลื่อนไป อ้าวโดนัทฉันอยู่ไหนโอ้อยู่นั่นได้ไงอ่ะ โอ้ what the ฉันไม่สนใจแดกแม่งเลย นี่ทำอะไร Star โว้เสียง ได้ไง หยุดเฮาได้ละไอ้เหี้ยมา เงียบเหรอเงียบ หยุดแล้วเย่ หยุดเห่าดิ ถ้าเกิดเห่าอย่างนั้นทำไม ถ้าเกิดเจ้าเห่าอย่างนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงที่ไพเราะของเพลงสิ แล้วก็ไอ้คน <laughs> แล้วก็ห้องข้างๆก็จะมา ลุกขึ้นมาทุบแล้วก็บอกให้นายหยุดทุกที่เลย ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> เหมือนเดิม เฮ้ดูนี่สิ มีลูกบอลสีแดงตกลงมาจากต้นไม้ด้วยล่ะ ฉันไม่สนใจลูกบอลสีแดงนั่นหรอก ฉันเรียนมาว่าฉันถูกสอนมาว่า เรียน <laughs> ถูกสอนมาว่า ให้เล่นกับบอลยังไงเมื่อนานมาแล้ว นายน่าจะถูกสอนเรื่องการไม่เห่านะ โทษทีนะ นั่นไม่สามารถทำได้จริงๆอะ ไปต่อเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ล่างป้ายล่างป้าย Open Sesame ไปอยู่ใต้โซฟาแล้ว yeah ว้าว นายส่งเจ้านั่นบินไปอีกแล้ว มันบินเข้าไปมันลอยเข้าไปมันโฉบเข้าไปใต้โซฟาเลย <laughs> ไม่ใช่ เฮ้เฮ้ เฮ้ทำไมนายต้องมองฉันอย่างนั้นด้วยอ่ะ จะบอกอะไรเหรอ เฮ้เดี๋ยวก่อนนะใต้โซฟาเหรอเออ ใช่แล้วนั่นคือจุดที่ นักลอบสังหารจะไม่เห็นไงล่ะ น่าคิดนะ แต่มิสคาเมล่าชอบ ก้มลงไปใต้โซฟาทุกครั้งเลย เพราะพยายามจะจับฉัน เป็นหมาที่ เขาเรียกว่า naughty ซุกซนใช่ไหมล่ะเจ้าอ่ะ เอาล่ะได้แผนใหม่แล้วเราต้องพาเธอลงไปใต้โซฟาให้ได้ ซ่อนใต้โซฟาให้ได้ปัญหาคือจะทำไงให้เธอ ไปอยู่ใต้โซฟาล่ะ นั่นสิ <laughs> เอาไงดีเอาไงลูกนี้ทำอะไรได้บ้างไม่ได้เลย Come on girl come on มา <laughs> ข้างบนอ่ะหมุนได้ไหมสูงขึ้น ได้ด้วยแล้วข้างบนนี่คืออะไรเอ่ย เหมือนหีบเพลง ฮึบ Oh yeah Trick ปึ๊บ What the บางอย่างตกลงมาจากฟ้า <laughs> บางอย่างตกลงมาโอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้เป็นกล่องไม้หนักน่าดูนะเนี่ย ฉันสงสัยว่ามันขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั้น ฉันดีใจที่มันไม่ตกใส่หัวมิสคาเมล่านะ ฉันด้วย เราไม่อยากเพิ่มจำนวนผี อีก <laughs> นะ โอเค guys yeah Yahoo Trick ลงมา ฮึบ ไม่ขึ้นมาฮึบโอเค ฮึบ จึ๊บ เอาแล้วเธอดูผีไม่ได้ ตึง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 หาอีกแล้ว หุบปากใส่หมาโง่ แต่แล้วฉันดูเย่ ผิดเรื่อง ตกลงนายเห่าอะไรกันแน่เนี่ย ทุกครั้งที่ฉันเห่าแล้วก็มันจะเป็นเกี่ยวกับของที่แป๊บๆมัมๆแล้วก็ เลิศๆอะไรอย่างหมดแล้วก็เห่าไปก็เดินไปรอบๆไปมาไปมา แล้วก็เล่นกับเพลงที่น่าสนใจ แล้วก็คงมีอย่างอื่นอะไรไหมน่าที่จะเห่าไม่รู้กัน <laughs> บอกซิว่าเวลาที่นายเห่านาย รู้สึกไง เธอคิดอะไรอยู่ นั่นดูหน่อย ลองคิดดู ทุกครั้งที่ฉันเห่าฉันรู้สึกว่าอยากจะพูดคำว่า ยินดีต้อนรับ อีกแล้วเหรอ ฉันคิดว่า มันคือคำตอบนะ มันคงเป็นความรู้สึกที่ฉันไม่มีวันเข้าใจ มันไม่สนใจเลยอ่ะ เธอไม่สนใจเลยอ่ะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงเอาไงเอาไง ไม่เห็นอีกแล้วแล้วที่ไหนอยู่นี่เชื่อ แล้วก็เล่นมายากลให้ท่านได้ชมกันนะครับ <laughs> มายากลการเสกสิ่งของเลื่อนไปเลื่อนมา เพื่อครับ อันนี้ทำไงต่อ What should I do? ไม่ถึงอีกโอ้กำ Come on girl come on come on โอเค โอเคกะก็ไม่ติดอีกเวรกำ What did this thing do? Nothing at all. ไปต่อไม่ได้แล้ว ทำไงดีทำไงดี เดี๋ยวต้องเริ่มใหม่อีกรอบนึง จริงๆพอจะรู้แล้วแต่ว่า ดูให้จบก่อนเผื่อมันทำได้ โอเค โอเค guys นี่ต้องรอเวลาใช่ไหมเนี่ย Time is passing เวลากำลังผ่านไป รอจังหวะดีๆให้เธอหยิบมาแล้วกดคลิกเลย นั่นแหละไม่ใช่จังหวะเธอเปลี่ยนหนังสือเวรกรรม ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ เรียกก็ไม่ยอมไป หยิบกล่องเพลงมาดิใช่ป่าวะ เอาไงดีวะ The time is passing I told you guys จังหวะนี้ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปไม่ได้ How what should I do What could I do นั่นแหละ โอ้โหไม่ทัน ถ้าได้นี่ฮาเลยนะ จับแล้วก็ดึงเลย Come on girl ตึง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  ปากเว้ยไอ้หมาโธ่ แกไม่เข้าใจยังไงแกทำให้ฉันดูแย่3 นาทีก่อนที่จะตาย3 วิก่อนที่จะตายโอ้ไม่ไม่ไม่เวลาจะหมดแล้ว มิสคาร่าเราทำอะไรสักอย่าง เราต้องทำอะไรสักอย่าง ใจเย็นใจเย็นเราต้องคิดให้รอบคอบเราลืมเลยเราลืมทำอะไรกันแน่ เรามีเวลาเหลือที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเธอไหม หรือว่าเราใช้ Ghost Trick อีกอย่างหนึ่ง Ghost Trick อีกอย่างหนึ่งอะไรอ่ะ ก็เป็นการย้อนเวลาอีกทีหนึ่งย้อนกลับไปเริ่ม4 นาทีก่อนตายใหม่อีกรอบยังไง ไม่ว่าจะทำยังไงเราต้องรีบแล้ว อุ้มมา ลงไปใต้โซฟาเดี๋ยวนี้ โอเคครับตอนนี้เราจะยอมแพ้เลยโดยดี2 วิก่อนที่จะตาย1 วิก่อนที่จะตาย โชคชะตานำพาให้เรา เจอกัน คนละเพลงไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย โอเครู้วิธีพอเดาได้แต่ตอนนี้ยอมแพ้กัน มา อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด นั่น มาแล้วเอ้าไม่ ยินดีต้อนรับใช่ไหม ฟังนะ เจ้าหนูเขาเรียกอะไรเด็กหญิง Little Girl เพราะว่าแปลคำแปลไม่ออกอีกเว้ย ฉันจะให้ข้อตกลงกันนายกับเธอ ถ้าสัญญาว่าจะเงียบ ฉันจะปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ แต่ยังไงก็ตาม น่าเสียดายนะ น่าอายจริงๆเลย แต่ฉันคิดว่าเจ้า หมาน้อยที่กล้าหาญตัวนี้ คง รับข้อเสนอไม่ได้มั้ง มิสไซไม่ หมาหลับไป Time is up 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 <laughs> That seems like ดูเหมือนว่าฉันจะหยุดมันไม่ได้นะเนี่ย I guess ฉันคิดว่าลูกหมาตัวนี้ก็มีพลังที่จะต่อสู้ไม่เพียงพอหรอก คนชอบเรียกชื่อฉันนะ อะไรยังไงวะ ฉันคิดว่าเราต้องหาวิธีที่จะซ่อนเด็กหญิงคนนี้ไม่ให้ นักฆ่าเจอ เราต้อง ย้อนเวลาไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ไขมัน ย้อนเวลาไหนดีตอนเริ่มต้นหรือตอนเปลี่ยนเฟสแล้ว เปลี่ยนแล้วโอเค มาลองกันอีกรอบนะครับ